ปลายปีอย่างนี้นะครับ เราพามาที่ร้าน Red นะครับ ชื่อเต็มๆคือ Red Good Vibes Japanese Food สายร้าน Red นะครับ เป็นอิซากายะนะครับ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเป็นร้านกินดื่ม เมนูเด่นของเขามาก ๆ เลยคือย่างฟางที่เรียกว่าวารายากิ ส่งท้ายปีกับการเดินทางที่แสนพิเศษ ผมชวนแวะเติมพลังความสดชื่นที่เชลคาเฟ่ในปั๊มเชลกันครับ เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษให้อิ่มคุ้มตลอดการเดินทาง กับโปรโมชั่นจับคู่สุดคุ้ม เมื่อซื้อเครื่องดื่มเมนูน้ำส้มคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่ง แก้ว ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม ชาเขียวมัทฉะน้ำส้ม หรือน้ำส้มปั่น คู่กับพิซซ่าสติ๊ก จ่ายเพียง แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นจากปกติ หนึ่งร้อยเก้า บาทครับ รับประกันความอร่อยและความสดชื่นจากเครื่องดื่มที่เชลคาเฟ่ทุกสาขาทั่วประเทศ อย่าลืมแวะเติมเต็มพลังให้ทุกการเดินทางของคุณได้ที่เชลคาเฟ่ในปั๊มเชลนะครับ ปลายปีอย่างนี้นะครับเชลชวนชิมส่งท้ายความอร่อยเฮฮายกแก๊งครับ เราพามาที่ร้าน Red นะครับ ชื่อเต็มๆคือ Red Good Vibes Japanese Food
อ่า
อ่ะอยู่บางนาตราดขาเข้านี่เองครับเนี่ยตรงประมาณใกล้ๆกับเมกาบางนาครับอ่าห่างมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเองนะ
อ่า
จะบอกว่าเป็นเหมือนเป็น playground ด้วยใช่ไหมคือ
อ่า Japanese Playground
คือเป็นร้านอิซากายะนะครับ มีเมนูเล่นของกินเล่นจานเล็กจานใหญ่มากมายเลย แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยนะครับอ่าแถวนี้ก็จะมีคนเยอะแยะมาเลย
อ่า
พวกครอบครัว พวกออฟฟิศก็มาที่นี่กันเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็มีเมนูของนำเข้าจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ราคาสมเหตุสมผลราคาดีมากเลย
อ่า
แล้วก็ทำรสจัดหน่อยให้ถูกปากคนไทยนะครับ
อืม
อ่า
แล้วเรสเขาจะทำอะไรข้างในเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ วิธีการมานะครับ ถ้ามาจากในเมืองเนี่ยก็มาบางนาตราดนะครับ แล้วก็พอเห็นเมกาบางนาก็เห็นว่าทางกลับรถเนี่ยเราให้วิ่งเลนซ้ายแล้วลงไปในเมกาบางนาอีกที ในเมกาบางนารับบัตรแล้วก็ยูเทิร์นออกมาอีกทีครับ Google จะบอกมาอยู่แล้วนะ พอออกมาแล้วอีก สี่ร้อย เมตรก็เห็นทางซ้ายมือก็เลี้ยวเข้าได้เลยครับ อยู่ก่อนถึงไทยวัสดุครับ จุดสังเกตคือข้างหน้าจะมีสนามหญ้ากับป้ายสีแดงๆเต็มเลย จอดรถด้านข้างหรือด้านหลังก็ได้ได้เยอะแยะเลยครับ เข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ
ไปค่ะ
ไป สายร้านเรสนะครับเป็นอิซากายะนะครับเมนูมีหลากหลายมาก ความโดดเด่นของเขาเนี่ยเมนูของเขาเขาจะทำให้รสจัดขึ้นให้ถูกปากคนไทย และเมนูเด่นของเขามาก ๆ เลยคือ คือย่างฟางที่เรียกว่าวารายากิทำอาหารแบบญี่ปุ่นพื้นบ้านที่จุดไฟแล้วก็เผาฟางให้มันมีเปลวไฟอุณหภูมิสูงพึบขึ้นมา ให้มีความหอมที่ตัวเนื้อสัตว์ที่เขาไปย่างครับ เราเข้ามาข้างในร้านแล้วนะครับ มีทั้งสองแบบนะ ตอนนี้เรานั่งอยู่เป็นเหมือนเป็นโต๊ะที่เป็นหลุมแบบญี่ปุ่นนะ
อืม
อ่า
ครับ แล้วเป็นโต๊ะแบบเก้าอี้นั่งก็มี แล้วตรงกลางนี่ตรงกลางจะมีม้านั่งยาวๆเลย ใครอยากนั่งโซนข้างหน้าที่ตรงสถานีปิ้งย่างนั้นก็ได้นะครับ มาที่นี่ก็ต้องกินเมนูวารายากิ วารายากินี่คือการทำอาหารให้สุกแบบพื้นบ้านด้วยการลมควันแล้วก็เผาฟางที่เห็นอันแรกเลย นี่ปลาหมึกย่างฟางครับ เป็นวารายากิที่ดูง่ายหมึกหอมเนี่ยเอาเข้ามาทั้งตัวเลย แล้วก็ย่างฟางอย่างที่เห็น ต่อด้วยอันนี้ลิ้นวัวย่างกับยูสึโคโช
อืม
ลิ้นวัวย่างเขาก็จะย่าง แต่อันนี้เขาจะไปย่างข้างในให้
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขานำเข้าวัตถุดิบชั้นดีจากญี่ปุ่นมาทุกวันอังคารและวันศุกร์ แล้วปลาที่ใช้ทูน่าเขาเนี่ยจะเป็น bluefin tuna ซึ่งอันเนี้ยดีที่สุดในบรรดามากุโระด้วยกันทั้งหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่นี่เขามีฮอนมากุโระด้วย อันนี้ฮอนมากุโระครับ ฮอนมากุโระนี่สามารถสั่งได้เลยเป็นเนื้อปลาทูน่าครีมน้ำเงินเนี่ย อันเนี้ยเอาทำมาย่างฟางแล้วก็มีกินกับตัวนี้ที่มีสาหร่ายมีอะไร ตัวนี้สามารถสั่งต่างหากได้มีทั้งส่วนตรงนี้ที่ผมใช้ว่าหน้าผาก
นะ
หน้าผาก
นะเรียกว่าโนเตนนะแล้วก็แก้มนี่เรียกว่าโฮโฮนะครับซึ่งเมนูอยู่นี้เลยแล้วผม
อ่า อ่า แก้ม โอ้โห
อืม
อุตส่าห์สั่งเป็นซาชิมิ ซาชิมิแบบสด หรือเอาแบบย่างฟางวารายากิได้อีก โอ้โห มีให้เลือกด้วยว่าจะเอาไง หรือเราจะทำเป็นซูชิก็ได้ครับ เขาจะมีหัวปลาทูน่าด้วยที่เป็นส่วนหัวเนี่ย เขาจะมีทั้งลูกตาปลา ดูแล้วมันอาจจะน่ากลัวนะ แต่จริงๆเนี่ยพอเอาไปต้มซีอิ๊วแล้วเนี่ย อื้อหือ มันจะแบบคอลลาเจนมาออกมา แล้วมันจะมีส่วนดึงๆ มีส่วนเนื้อด้วย แล้วก็มีส่วนที่เป็นกรุบๆนิดๆ อันเนี้ยคือถ้าคนนักชิมจริงเขาจะชอบมากเลยครับ ถ้าคนบอกว่าอยากกินหลากหลายอ่ะเป็นอะไร ก็มีชุดฮามาจิหนึ่งร้อย
อ่า
กรัมกับทูน่า หนึ่งร้อย กรัม นี่ยำเนื้อกระบังลมเขาทำแบบให้รสชาติแบบคนไทยแต่ปรุงแบบญี่ปุ่น มันจะมีรสชาติเข้มข้น ที่เนี่ยอารมณ์เขาเหมือนว่าเอาไปยำแล้วเหมือนอยู่ญี่ปุ่นแล้วไม่มีวัตถุดิบไทยอ่ะก็ใช้พอนสึเปรี้ยวๆแทนมะนาว ข้าวคั่วเหรอก็ใช้ข้าวพองแทน แต่ปรุงแบบลักษณะแบบยำไทยอ่ะซึ่งจะใส่หอมแดงใส่พริกใส่อะไรโหอันนี้สุดยอดมากครับ หอมมากแล้วก็อร่อย ลองดูเลยไหมครับ อันนี้เป็นหมึกหอมนะจ๊ะมาทั้งตัวเลย แต่ผมจะกินแบบสไตล์สไตล์คนไทยนะ จิ้มไปนี่เลย อืม อืม
ลองแบบไม่จิ้มดีกว่า
ไหนลองสักนิดสิ
อืมหอมมาก ไม่จิ้มก็อร่อยพี่
ที่มันหอมอะไรป่ะ มันคือหอมกลิ่นฟาง แล้วหมึกมันสดมากไหม มันกรอบเด้งเลย แล้วเวลากินเข้าไปเนี่ย
มันจะมีหวานหวานของเนื้อปลาหมึกนิดนึง
ใช่
เอยว่าวัตถุดิบเขาดีมากค่ะ มันสดมาก ไม่ต้องปรุงทำอะไรเยอะก็อร่อยแล้ว
อันนี้คือแบบเราภูมิใจนำเสนอ มา มากินหน้าผาก
อืม
ถ้าบอกเลยถ้าคนกินฮอนมากุโระเนี่ยก็จะชอบว่าเฮ้ยจะชอบกินโอโทโร่ใช่ไหมอ่ะชอบกินชูโทโร่ที่เป็นส่วนมันมากแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ไอ้ส่วนของโนเตนเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการลูกผสมระหว่างโอโทโร่กับชูโทโร่แต่มันมีความหนึบให้เคี้ยวอยู่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ละลายในปากเลยแต่ความมันมันยังอร่อยอยู่โนเตนนะครับส่วนหน้าผากนะฮะโนเตนแตะโชยุกับวาซาบินิดนึงเขามีใส่วาซาบิดองมาให้หน่อยหนึ่งด้วย
คือที่นี่ก็มีให้เลือกด้วยวาซาบิดองอ่ะตอนนี้
บอกเลยว่าโนเตนอร่อยมากโฮโฮส่วนส่วน
โอ้โห
โอ้โห
แก้ม
เอาละเรากินแบบจิ้มแบบโชยุนิดเดียว แล้วกินกับวาซาบิดอง อืม
นี่จะหนึบๆหน่อยไหมเห็นไหมดูจะหนึบๆหน่อยแต่มันยังมันๆอยู่
อืม อืม มันไม่ใช่แก้มธรรมดานะมันแก้มปลาฮอนมากุโระหรือหรือทูน่าครีบน้ำเงิน
อ่า
อืม
หรือบลูฟินทูน่ามันคือสุดยอดของทูน่าแล้ว
ร้านเนี้ยเมนูย่างฟางเขาว่าทำได้ดีมาก การเก็บกลิ่นที่อยู่ในเมนูนั้นๆน่ะ เรากินเข้าไปอ่ะคือไม่ต้องจิ้มอะไรเลย กลิ่นมันจะแบบขึ้นจมูกเลยค่ะ
ร้านนี้อ่ะเมนูที่ย่างฟางสังเกตเราจะมีหลายเมนูที่ย่างฟางนะเพราะร้านนี้ย่างฟางเขาทำได้ดีมาก
อืม
ครับ
พี่เงานี้ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ชอบกินย่างฟาง <laughs> ผมกินแล้วนะอันนี้เราจิ้มกับวาซาบิบ้างวาซาบิเนี่ยจริงๆถ้าแบบญี่ปุ่นก็ไม่ต้องละลายนะครับเอาเอาแตะไว้แล้วเราก็แตะแล้วก็
อ่า ปาดปาดเอาเนอะ
อ่า ปาดเอาแล้วก็มากิน อืม ยิ่งกว่าโอโทโร่อีกอ่ะ
อ่าจริงๆมันอร่อยกว่าอีกจริงๆส่วนหัวปลาเป็นส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งคนเนี่ยมองข้ามไป
อืม เออ
อืม
ทั้งๆที่มันมีความอร่อยแอบซ่อนในหัวปลามากมายเลย
อันนี้หน้าผากนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โนเตน
อืม
ดีไหม
เหมือนไหม
ละลายในปาก
ใช่อะไรนะปากอยากให้สองคนนี้ลองกินโอลิฟฮามาจินั่นเป็นไงเซตเนี้ยมันคือร้อยกรัมบวกร้อยกรัม
ไม่เป็นไร
เซตปลาฮามาจิร้อยกรัมกับตัวทูน่าร้อยกรัมซึ่งสองอย่างเนี้ยเอามารวมกันได้ทำเป็นข้าวห่อสาหร่ายเป็นเนงิโทโร่เป็นซูชิ เนงินะครับ อื
ยิ้มอย่างนี้อร่อยแน่
ม ของพี่อะพอเป็นโทโร่สับแล้วมันจะมันจะมันไงมันหอมมันแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถกินเป็นข้าวเป็นถ้วยได้เลยอ่ะแล้วมันหอมมาก
อืม จริงมันนุ่มละลายในปากแล้วพอไปเจอรสข้าวอ่ะ
อืม
โอ้โห perfect
คือเนื้อฮามาจิมีรสชาติในตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะมากุโระย่างฟาง
มันจะมีเหมือนเป็นยูสึใช่ไหมมีมีความเปรี้ยวนิดนึงแล้วมีสาหร่ายด้วย
เขาย่างฟางแล้วมันหอมเลยพี่
หอมมาก
อืมมันไม่ใช่แค่เออ
เข้าปากแล้วแบบอืม
มันขึ้นจมูกอ่ะไหนๆก็ย่างฟางย่างฟางแล้วนะอันนี้แหละที่เป็นทีเด็ดของทางร้านอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ชอบมากที่สุดคือลิ้น
เมนูเชลชิมอีกอย่างที่ชอบมากเลยคือลิ้นวัวย่างนี่เขาทำหนาๆเลยเขากินกับยูสึโคโชที่มันแบบพริกไทยญี่ปุ่นมีอะไรพวกนี้นะแล้วก็มันมียูสึเปรี้ยวๆนิดๆเอามาเป็นจิ้มๆอันนี้เข้ากันดีมากเลยครับ
<laughs> ผมไม่ได้ออกแรงเคี้ยวอ่ะ
อืมอืม
จริงนะไม่ได้ออกแรงเคี้ยวจริง
อืม
ๆนุ่มกว่าลิ้นทั่วๆไป
อืม
แถมแถมเวลาเวลาเขาทำเนี่ยอย่างเห็นแล้วเขาบั้งจริงๆก็แค่ภาษาเนื้อเขาเรียกคล้ายๆกับ diamond cut หน่อยเดี๋ยวปลาหมึกเวลาเราบั้งใช่ไหมทำทำยิ่งกินง่ายขึ้น
อืม
ประเด็นคือชิ้นมันหนาด้วยเวลากินมันเคี้ยวได้เต็มคำ
ค่ะ
อ่า
เคี้ยวเข้าไปแบบโอ้โหมันสุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกให้เอ่ยเพราะเป็นเมนูที่ผู้หญิงน่าชอบเพราะมันมี
คอลลาเจนเหรอคะ
คอลลาเจน
บอกก่อนว่าทุกโต๊ะสั่งไม่ได้นะมันมีจำนวนจำกัดเท่านั้นเองเพราะว่าสมมติว่ามันเข้ามาสามตัวมันก็จะมีแค่หกจานเท่านั้นเอง
เนี่ย
อืม
เออ
อื้อหือ
เป็นไงบ้าง
นุ่ม หนึบหอม
เพราะว่า
มัน
มันต้มซีอิ๊วด้วย
อืม
นิสึเกะเพราะฉะนั้นมันจะมีความหอมหวานอยู่ในตัวหอมหวานมากซึ่งเมนูสุดท้าย
ยำเนื้อกระบังลมนี่เป็นลูกครึ่งนะนี่มันก็เรียกยำเนื้อลูกครึ่งใช่ไหมพี่
กระบังลมเนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่าเนื้อมันอยู่ตรงส่วนเพลทที่เป็นส่วนใกล้ๆพื้นท้องอ่ะ
ครับ
อ่าบางทีเขาก็บอกว่ามันติดกับไอ้กระบังลมใช่ไหมตรงเนี้ยอ่า
อ่า
หืม มันเผ็ดแบบของคนไทยกินเลยนะแต่มันมีความรู้สึกแบบญี่ปุ่นเพราะมันมีพอนสึมันมีข้าวพองกรอบๆมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆหลับตาตอนแรกกินไปคล้ายๆเนื้อน้ำตกนะ
ใช่ใช่
อ่าคล้ายๆเนื้อน้ำตกบ้านเราแต่มันจะมีความเป็นญี่ปุ่นให้มีความเผ็ดหน่อยรับรองคนไทยชอบแน่นอน
ยำเนื้อกระบังลมเนี่ยเขาจะเป็น feel เหมือนเมนูญี่ปุ่นผสมไทยเขาจะมีความเผ็ดแต่ก็จะได้กลิ่นอายความญี่ปุ่นจากเนื้ออร่อยมากเมนูนี้ก็ต้องสั่ง
โหถ้าให้ที่นี่ให้เลือกหนึ่งเมนูนี่ยากมากเลยอ่ะโฮโฮกับโนเต็นก็ได้ครับหน้าผากแล้วก็แก้มของปลาทูน่าครีบน้ำเงินหรือ bluefin tuna ครับร้าน Red Good Vibes Japanese Food หรือร้าน Red เนี่ยนะครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยนะอ่ามากลางวันก็มีเมนูข้าวด้งให้ด้วยแ
ค่ะ
อ่า
ล้วก็มาตอนเย็นอย่างนี้อย่าลืมว่าถ้าสั่งครบแปดร้อยเนี่ยหลังสองทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งก็จะมีเครื่องดื่ม free flow ด้วย
ต่อคนนะครับแปดร้อยต่อคน
แปดร้อยต่อคน
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามความอร่อยกับพวกเราได้ที่ Facebook นะคะ Instagram TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของเชลล์ชวนชิมค่ะ
มาเดี๋ยวเราชวนกรรมการมาด้วยเลยดีว่าเป็นยังไงบ้างนะ
บอกเลยว่าร้านนี้ชวนมาชิมกับเช
เชลชวน
เชลชวน
ลชวนชิม
ชิม
ชิม